สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วจากช่องกิ่งสาวนาทรายเนาะ มื้อนี้สาวกิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องนั้นมา นี่เลย นี่ กินส้มบักนาวนะพี่น้อง เพราะว่าสาวกิ่งกะลุยเวียกลุยงานกันมาหลายมื้อแล้ว แล้วกะหากะส่วงเซาจากอาการป่วยไข้นะพี่น้อง ก็อยากกินส้มกินหยังบ้างอะไรบ้างบัดนี้เนาะ เฮาก็บ่ค่อยมีเวลา มื้อนี้ก็บ่ได้ดำนาเช้านะพี่น้อง เฮาก็สิมากินส้ม แล้วก็ออกนานะพี่น้อง ไปดำนาอีกคาบแลงนะ สิปอกหมากนาวก่อนเนาะ ขั้นตอนทำอิด <coughs> เข้าหูเข้าตานะพี่น้อง ปอกไปนะพี่น้อง นี่ เฮาก็บ่ได้ไปเอาหมากค้อ หมากขามน้อยก็บ่เป็นนะพี่น้อง ก็บ่มีส้มหยังกิน ก็อยากกินส้ม แต่ก็บ่มีส้ม ก็เลยหมากนาวนั่นแหละ ส้มจี๊ดที่สุดเนาะ ส้มจี๊ดจ๊าด อย่าบอกไผเลยพี่น้อง บ่บอกไผก็ฮู้ <laughs> บ่บอกไผก็ฮู้ตัวนี้ เฮาก็ปอกไปเลย เข้าตา อากอย อยากกินส้มนี่มันก็ยากเติบนะ ถ้าบ่มีนี่ แล้วก็สิมาอัปเดตเรื่องสาวกิ่งดำนานะพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิป ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านเนาะ ถามไถ่หาเนาะ ว่าช่วงนี้สาวกิ่งคือบ่ค่อยลงคลิป สาวกิ่งเฮ็ดหยังคือบ่ค่อยลงคลิป แล้วก็สิบอกว่า ช่วงนั้นก็บ่สบายก็บ่ได้ค่อยลงเนาะ แล้วก็มาต่อใส่ดำนาเลยก็ยังบ่ได้ลงคือเก่าหั้นแหละ เพราะว่าก็ยากเนาะพี่น้อง ดำนาแล้วก็ค่ำแล้วแต่ละมื้อ อันคันสิถ่ายคลิปไปนำ บัดเฮาเฮ็ดเวียกหาก็เฮ็ดลงเฮ็ดนะพี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบว่าจริงจังไปก่อนเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าแล้วแล้วบ่ได้พี่น้อง ทางเขตสาวกิ่งยังสองสามเจ้าเนาะ แต่ยังสองสามเจ้าบ่แล้ว จักว่าเฮาใส่แล้วเนาะพี่น้อง พอไปมาก็ลงกำแล้ว แล้วก็หลายคนเนาะพี่น้องก็ถามเข้ามาว่า นาสาวกิ่งนะดำได้หลายแล้วบ่ สาวกิ่งขอตอบไว้ ณ ที่ตรงนี้เลยนะ หาก็ได้สองไฮ่เนาะพี่น้อง บ่แม่นสองท่ง บ่แม่นสองหยังเลย สองไฮ่พี่น้อง สองไฮ่ ยัง 30 ปลายไฮ่ หว่านแล้ว 30 ปลายไฮ่ ตกใจละสิสาวกิ่งก็ตกใจว่ามานี่โอ้ เว้าไปแล้วก็ตกใจไปนำนะพี่น้อง โอ้คิดอยู่ในใจได้ปะ ก็ยังหลายปานนี้พุ่นนะอ่ะ ก็ยังหลายแล้วก็หากระดำหน้าเนาะ กระดำสองสามคนนะพี่น้องบางมื้อกระดำผู้เดียวบางมื้อกระดำสองคน มื้อกระดำสามอยู่ผู้หนึ่งก็เที่ยวคืนไปเอาน้องนะพี่น้อง หลายคนก็ถามว่าน้องหามาแต่ไสอีกว่าซั่น ก็คือน้องก็ เป็นลูกของแม่ ที่แต่งที่สร้างครอบครัวใหม่กับพ่อใหม่หั้นนะ น้องไซลานะแม่นหาก็ได้9 เดือนนะพี่น้องอายุเพิ่นหาก็ได้9 เดือนนะ หลายคนก็สงสัยหลายคนก็ถามกันเข้ามาหลายนะพี่น้องว่าเอ้า น้องหาน้องมาแต่ไสจั่งใดบ่เข้าใจงงแบบนี้นะ ก็คือน้องกับพ่อใหม่นะ เขาเพิ่งจะอายุได้9 เดือนเอง ก็คือเฮ็ดเวียกกับบ่นั่นปานใดนะพี่น้องก็ หลายคนเนาะก็สิถามเข้ามาว่าสาวดอกคำไปไสคือบ่มาดำนาใส่เอื้อยใส่แม่แบบนี้นะ ลาวแม่นเอาน้องหั้นแหละพี่น้องเอาน้องที่มึงเว้าเอ้ยเอาน้องที่เว้าไปเมื่อกี้นี่หั้นแหละเนาะ แล้วก็ลาวลงขี้ตมบ่ได้พร้อม เป็นตุ่มนั่นนี่แพ้นั้นแพ้นี่นะ เฮ็ดเวียกบ่ได้ แบบเฮ็ดสิ่งเปื้อนๆหั้นนะพี่น้องเข้าไปลงขี้ตมเนี่ยอ้าว ขี้ตมติดเนาะ <laughs>
มีเป็ดมีไก่บ่
อ้าวว่า นี่พี่น้อง แล้วตัวไหน ไอ้ใน หวานพี่น้อง หวาน จริงๆ ไปหลอกลวงค่ะ ต่อเลยนะ แกะกาบแบบนี้เลยนะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะล่าช้า ซักแช้เฉเวแล นะ ยังไม่ใช่ซักซ่าเสียเวลานะพี่น้องเนาะ สิใช้เวลามันคุ้มค่านะพี่น้อง เราก็ต้องฟ้าวแน่นะพี่น้องเพราะว่ายังสิได้ออกไปดำนาอยู่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 โมงแล้วนะ ปาดจังไดได้ก็ปาดไปเลยนะพี่น้อง คำมันอยากให้เฮ็ดอันใดละ บ่กินพัดยากคันกินแล้วผัด เวลาก็ไม่คล่องค่อยท่าเฮานะ เฮาก็ต้องข้าวแหน่ ใช้เวลาให้มันคุ้มแหน่ บางทีก็บ่คุ้มแหน่ อะไรแหน่อิหยังแหน่นั่นแหน่นี่แหน่นะ เอาแหน่ดูแหน่ดำทั้งนั้นพี่น้อง จัดไปรวดไปสิละ เคี่ยวเนาะพี่น้อง นาก็ยังนาอีกไฮ่บักใหญ่เนาะ ไฮ่ใหญ่นะแม่นดำ 3 มื้ออีหลีพี่น้องเอ้ย ไฮ่ที่สาวกิ่งข้ามแล้วนะ 3 มื้อจริงๆ ด้วย โอ้โกย แอวสาวกิ่งจนเหยียดบ่ซื่อแล้วนะ สิกระเดอยู่ยืนกัน แม่จะถาม อ้าว เป็นหยังนะ เจ็บแอวอะ แล้วแม่ก็สิตอบว่า เด็กน้อยเด็กหนุ่ม เฮียนมาแต่ไส เจ็บออกเจ็บแอว ว่าซั่น เจ็บแอวเนี่ยมันคือติเด็กน้อยผู้เฒ่าดอก <laughs> เด็กน้อยแฮ่งเจ็บนะ ยุคนี้ เห็นไผก็จ่มเจ็บกันทั้งนั้น เป็นคำที่กำลังฮิตนะพี่น้อง คันแบบบ่ได้ลงคลิป บ่ได้ลงหยัง เมื่อยนะพี่น้อง เมื่อยดำไฮ่ดำนา ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเวียกนี่ไผเฮ็ดกับผู้นั้นเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เฮ็ดก็คือผู้บ่เมื่อย เว้าน่ะไปตาบ่ย่างบ่ฮอดเฮือนเด้อเนาะพี่น้องนะ ไปเว้าบ่อนอื่นนี่เขาตีงอนแตกเลย เฮาสิกินจักหมากเนาะ หาก็ได้สองหรือสาม หรือสองหรือสาม สาม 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 เก้า สาม สี่ 12 ค่ะ มันบ่แม่นแล้ว มันบ่แม่นแล้ว เริ่มแล้วนะ อ่ะ ต้องใช้ความไวแน่หน่อยหนึ่ง ปาดมะนาวใส่น้ำลายก็เต้นดงๆ เลยพี่น้อง คือเพิ่นม่วนเลย บ่ติกันนะพี่น้อง คันอยากแหม อ่ะ ส่ำนี้พอแล้วเนาะพี่น้อง กินผู้เดียวในเวลาที่เร่งรีบ น้องปาดมั่วซั่วก็ได้ตักในออกอีกแล้ว ตักก็ตอนกินไปจากสบาย ตอนจะเสียบเลยนะพี่น้อง เฮ็ดง่ายกินทุกข์ เฮ็ดสนุกกินสบาย แม่นหยังเนาะบัดนี้ บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่นจังซั่น เฮ็ดง่ายกินทุกข์ เฮ็ดทุกข์กินง่าย แม่นบ่วะ เฮ็ดยากกินง่าย เฮ็ดง่ายกินยาก แม่นหยังเนาะบัดนี้ เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดง่ายกินทุกข์ เฮ็ดสนุกกินสบายค่ะ มันบ่แม่น มันบ่แม่น เฮ็ดง่ายกินทุกข์ เฮ็ดทุกข์กินง่าย มันบ่แม่น แนวใดวะ เขาเจ้าว่า หยังก็สนุก เฮ็ดทุกข์กินสนุก เฮ็ดสนุกกินทุกข์ เออ อันนี้แหละ <laughs> เฮ็ดสนุก เฮ็ด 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 อยู่เพียงเราก็เดียวนะพี่น้อง งมในเอาก่อนสักครู่นะ แล้วเราก็สิปรุงแจ่ว อ่ะ เบิดบ่จานพี่น้อง เรื่องของมันนี่ได้ไหน จัดเลยนะ ขั้นตอนแรกเราก็สิใส่หมากพริกลงไป หมากพริกขั่ว อันนี้ แล้วก็ใส่อันน้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไป มะนาว สี่หมาก น้ำตาลก็ สองบ่วง มะนาวสามหมาก มะนาวสี่หมาก น้ำตาลสองบ่วง แป้งนัวสองถุง มันบ่แม่นแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตาย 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 มันบ่ใส่แล้ว แล้วก็ปลาแดก เขย่าก่อนดื่มพี่น้อง เขย่าแล้วนะ หอม เชื่อบ่ว่าหอมกินนี่ หอม แมงวันก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง ปลาแดกถืกกลิ่นโชยไปไกลเลย แหงมลมโชยมา แมงวันสิว่า ป๊อ ปลาแดกคือลือแท้ บ่วงหนึ่งเป็นได อ้อ เป็นจั่งใดแล้วบัดนี้ โอ้ เสียงคาร่นน้ำตาลนี่เค็ดแข้วแฮงเนาะ อีกนิดนึงเนาะ จักหน่อยเค็มมาแก้ยากอีกละ คาร่นน้ำตาลกันนะพี่น้อง เข้าตานี่ก็เวรอีกแล้วพี่น้อง บรรลัยเกิดอีกแล้วเนาะ ในที่สุดก็ฮอดขั้นตอนที่สิได้กินแล้ว แล้วมื้อหน้าสิมาอัปเดตการดำนาให้พ่อแม่พี่น้องฮู้เป็นระยะ ระยะ ระยะ เรื่อยๆ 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 นะพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็สิเว้าเลยเนาะว่าไผอยากฮู้ ช่วงเลยพี่น้องเอ้ย เสียงป้องเลย เสียงหน้าแตกเมื่อกี้นี้ <laughs> แมงวัน แมง 24 ชั่วโมง หลายพี่น้องเอ้ย ยามฝนแน่ แต่ฝนบ่ตกเลยพี่น้อง ยามฝนแต่ฝนบ่ตก งึดบ่ มันบ่แม่นอีกว่ะ ปลาแดกเข้าตานี่ก็บรรลัยเกิดอีกแล้วเนาะ ซิมก่อน ป๊อ กูเป็นยางเยอะแท้ แฮ่ ปิดถ้วย เอาถ้วยนี้ค่ะ มาเทใส่ถ้วยนี้ ป๊อด คนให้เข้ากันก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อ คือเป็นสีจั่งซี้ หมากพริกสีบ่งามปานใดเนาะพี่น้อง ปกตินี่มันต้องสีแดงจัดจ้านนะปะ แต่นี่มันบ่แม่น สาวกิ่งว่ามันน่าสิขาดรสชาติเผ็ดไปหน่อยหนึ่ง ชิมเมื่อกี้นี่ ขออีกจักหน่อย บ่หลายดอก จักหน่อยสิ ท้องบ่เห็นนะพี่น้อง ท้องเสีย <laughs> ได้เถอะนะ มุก 5 บาท 10 บาทก็เล่นนะพี่น้อง ท้องบ่เห็นว่าซั่น <laughs> ท้องบ่เห็น ข้างเฮือนกำลังร้องเพลงอยู่พี่น้อง กินน้ำก่อน แจ่วบักนาวบ่นี่ เกิดมาบ่เคยกินหยังแซ่บปานนี้จักเทื่อ <laughs> น้ำลายสิเอื้อยพี่น้อง น้ำลายเต็มนะ คำที่สอง นัวอะ นัว มากินส้มบักนาวนำสาวกิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขนจนลุกพี่น้อง ในมาพริกนะเมื่อกี้นี่ อุ้ย อ๋อ ขนจนลุก บ่ได้ส้มได้ บ่ได้ส้มพี่น้อง อยากกินแบบว่ามันส้มแฮงกว่านี้นะ สิบ่คางสั่นหัวปานนี้ <laughs> อ่ะ หมุนแล้ว ว่าสิบ่ให้หมุนว่ะ ขอแบบว่า ลองบ่ใส่แจ่วหลายก่อน จ้ำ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  หวานพี่น้อง หวาน หวาน สุดยอดเลย เค็ม ผมแขวหยักนะพี่น้อง มักนาวซี่ออกมาสำแขวหยัก นักส้มบ่ส้มเอาเข้าปากแล้วงับปากเอามาลง สำหรับใครที่มักกินส้มนะพี่น้องแนะนำเลย ไม่ต้องส้ม เอาผสมพี่น้องนะ แซ่บ ยาทองบ่เห็นแล้วพี่น้องแมลงนะ มันเป็นอย่างว่าพี่น้องเวลาส้มมันคือมือตาได้ข้างหนึ่ง กินต่อนะ ก็กินลืมกินมะนาวพี่น้องไปกินต่อ แซ่บ ผสมเลย ส้มไข่ส้มบ่มี บ่มีส้มบ่มี กินเบิดไวก็ได้ออกหน้าไว เขากินกินไหมเขากินเป็นดวงแล้วนะ นั่นเอง แซ่บ ฝาดแฮงพี่น้อง อันหยังก็ กลาง นาวนะ ลืมแหย่ม แซ่บ มันยำ มื่น ไปยำในมะนาวพี่น้อง ฟ้าวนะ นา 30 ปลายไฮ่กำลังรอท่าอยู่ น้ำก็สิบกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เก็บหลัง เลยหิ้วขึ้นแต่ห้องก็เลยไปดำ คันสิจูบขึ้นแบบ มันไกลนะพี่น้อง จูบขึ้นบ่ถึงก็ คันสิจูบแต่นาค้อย ขึ้นนาโนน มันบ่ถึงพี่น้อง สายยาง น่าสิเบิดหลายเมตร 100 เมตรอยู่ มันไกลกัน ก็เลยต้องเขี่ยวดำไวๆ นะคะ ก็ได้นาสองไฮ่ ดำ ตีตาว่าพี่น้อง มันคือหลับตาข้างเดียวนี่แหละ ยังปกติอยู่พี่น้องตา เพิ่นบอกว่าเขี่ยวดำ เขี่ยวดำ ดำนา หลายมื้อแล้วหาก็ได้สองไฮ่แล้วเนาะ ให้ตายเถอะ คาดการณ์ว่าปีนี้น่าสิบ่แล้วนา ว่าก็แล้วกะเดือน 11 12 เลยมา พอดีผู้เขี่ยวสาวเก่งพอดีดำแล้ว ผู้เขี่ยวเดือน 4 เดือน 5 หดน้ำเอาเนี่ย แซ่บ ปาดลงอีกกับน้อง ยังแซ่บอยู่ สมาสมใจอยากแท้พี่น้องเอ้ย ส้มนี่มันผ่าแล้วมันตะพี่ ลงมาท้องใส่เขาตับเขาไตแล้วก็ท้องบ่เห็นมือนี่ มื้อแลงเตรียมท้องบ่เห็นพี่น้อง ท้องน่าจะไม่เห็นนะมื้อแลงนี้ คาดการณ์ว่าสังเกตจากการกินลงไป คอจนฮ้องออกออกออก ส่ำไก่นะพี่น้อง ส่ำไก่ตีกัน ไก่ตีกันที่ฮ้องออกๆ เนาะ น่าสิเป็นตอนคนจับเด้พี่น้อง เวลาคนจับแข่งไก่กันเนาะ มันบ่แม่นละ มันกาแล้วบ่จักออกๆ แอกๆ กากะอากๆ เนาะ เออ แม่นแหละ จังได๋ สมมุติย่างไปนะพี่น้อง ล้ม ขึ้นมาเขาเจ้าถามว่า ไก่ฮ้องอันใด แมว <laughs> แบบว่าเคยเห็น สาวกิ่งเคยหยอกกันกับหลานเนาะ แบบเฮ็ดกะติอัน เฮ็ดกะติสมองเสื่อม ผู้หลานก็ถามว่าอัน หมามันฮ้องกะได อบอบ สาวกิ่งก็ว่าซี้นะ แล้วก็มันก็หัวจะเจ็บท้อง พี่น้องก็แบบหยอกกันเล่นนะ กับหลาน ผู้ที่ออกกล้องนำคลิปบ่าวพร คลิป EP 2 นะพี่น้อง ผู้นั่นแหละ สาวกระต่ายน้อย ผู้นั่นแหละ ก็เล่นนำกันว่า แล้วสาวกิ่งก็ถามลาวคืน เขียดมันฮ้องแนวใด เอียบ เอียบ <laughs> แล้วก็กันหัวแล้วแม่ก็ถาม อ้าว เป็นบ้าบ่ละป้า ประมาณนี้ สาวกิ่งก็ ยังบ่ได้เป็น มันกลายเป็นแล้ว กลายเป็นแล้วพี่น้อง กลายเป็น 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 กลายเป็นคือหยัง จักแล้ว ซ้ำฝนตกนะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ โอ้ย คิดเนาะนี่พี่น้อง ไปบัดนี้คิดไปคิดมา คิดจะหน้า 30 ปลายไฮ่ ไห้สะอื้นค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง เราต้องอยู่กับปัจจุบัน กินก่อนเนาะ แซ่บ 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 เนาะ กระเบื้องเนาะ สิเบิดแล้ว <laughs> ปานนั้นว่าส้มนะพี่น้อง หลอกลวงกันกับบ่จักเนาะ สรุปมันส้มหรือคือมันหวาน มันส้มหรือมันหวานวะ หวาน หวาน ยังยืนยันคำเก่านะพี่น้อง เรากินส้มหมากนาวมันหวาน สังเกตดีๆ กินส้มหมากนาวแม่นหวาน ใผอยากกินหวานต้องกินส้มหมากนาว ใผอยากขาวต้องกินหยัง กินหยังก็เรื่องของเขานะพี่น้อง บ่เกี่ยว สาวกิ่งบ่เคยขาว ช่วงนี้ดำนาจนขี้ดื้อเลยพี่น้อง ดีแต่บ่เสียว ดีแต่สาวกิ่งบ่เขียวคือปิงนะพี่น้อง <laughs> ท้องปิงนะพี่น้อง ปิงขาว ปิงขาวสีเขียวแฮงพี่น้อง แบบเป็นสีเขียวเขียวแก่ สีเขียวมรกตก็บ่แม่น เป็นสีเขียวอึมครึมอยู่ ทอดนะแซ่บพี่น้อง ทอดแซ่บ บ่แซ่บส่ำหมากนาวนะพี่น้อง เขาบอกว่าคนเป็นตาแซ่บนะพี่น้อง ปิงจั่งจับ คนมันเป็นตาแซ่บนะ สาวกิ่งคือสิบ่เป็นตาแซ่บปานใดดอก ปิงบ่ค่อยคบจักเทื่อ ส่วนหลายแม่นปิงไล่เลย มีแต่สาวกิ่งไล่ปิงคืน แล้วปิงก็บ่ไล่สาวกิ่ง <laughs> มีแต่มื้อนั้นนะพี่น้อง ปิงน้อย ซีมเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ แซ่บ เขาบอกว่าถ้าปิงจับไผผู้นั้นแม่นเป็นตาแซ่บนะ สำหรับคนที่ย้านปิงแม่นเสียใจนำนะพี่น้อง สาวกิ่งก็ย้านคือกัน บ่ได้ส้มนะพี่น้องเอ้ย อยากกินแจ่ว อยากกินแจ่วหยังที่หวาน ก็ต้องกินส้มหมากนาวพี่น้อง อยากกินแจ่วส้มหยังที่หวาน ต้องกินแจ่วหมากนาวเท่านั้น นั้น นั้น บ่ได้โปรโมทนะพี่น้อง แต่ว่าเฮือนข้อย แต่ว่าเฮือนสาวกิ่งบ่ได้มีกกหมากนาวดอก เฮือนป้าสาวกิ่งมี ซื้อได้ หมากละ บ่แม่น 500 เด้ 5,000 ช่วงนี้มันช็อตพี่น้อง เห็นหยังก็ขายเบิด อิ่มอีหลีพี่น้องเอ้ย อิ่มจังตังอยู่ครบเพิ่นว่า ตังเขาเอาไว้ที่จักจั่นเด้อพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้ว เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งรับชมคลิปของสาวกิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบใจเนาะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย